ตอนนี้มีซีโนแวคที่เรา อยู่ที่เราอยู่ประมาณ
ตรงนี้ฝากเลขาชี้แจงนิดหนึ่งเมื่อกี้ที่ชี้แจงผม
ครับ
เพราะ
100% มันนับหมดฮะ
ของเราเองยังไม่ค่อยกล้าฉีด คือถ้าผู้นำยังไม่กล้าฉีดเนี่ยตรงนี้จะ
ด่านมะขามเตี้ยนะครับเปิดทุกวันเช่นเดียวกัน ห้างกนกการครับบริเวณชั้น4ครับเป็นทีมผสมระหว่างโรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ยกับโรงพยาบาลเจ้าคุณไพบูลย์ถนนแห่งนะ ที่เทสโก้โลตัสเป็นทีมของโรงพยาบาลพหลนะครับ
มี100 กว่าเปอร์เซ็นต์กับ ที่ภาพรวม ตัวเลขที่ท่านลองดูนะก็ฝากตรงตัวเลขนี้ด้วยนะครับเพราะว่านโยบายเรื่องวัคซีนก็เป็นนโยบายสำคัญลำบากเหมือนกันในการขจัดความกลัวตรงนี้ นะครับก็
เกตหรือสถานที่อื่นที่มีลักษณะคล้ายกัน ที่ประสงค์จะปรับรูปแบบการให้บริการและ
ชี้แจงภาพรวมนี้ครับนะครับของเราทั้งอำเภอนะครับ มีปลาแล้วก็ ครับอาบอบนวดนะครับ มีทั้งหมด7แห่งฝ่ายของจังหวัดเรานะครับ2แห่งก็คือเดรีสอร์ทและก็ตำนานนะครับ
บอกว่าจะต้องช่วยกันตรงประเด็นนี้นะครับส่วนกลุ่มมีโรคประจำตัวเนี่ย บางคน อยู่ในทั้งสองกลุ่มสามกลุ่มนะก็เลยพอไปลง เมื่อก่อนเรายังขาดแคลนอยู่ตอนนี้ มีเหลือเฟือนะครับก็เปิดบูธ
19ที่ท่าม่วงนะครับ ที่ตรงนี้ใหญ่มากครับรองรับคนได้สูงเปลี่ยนความคิดเขาไม่ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ฉีดกันหมดแล้วแล้วก็วันนี้เราคุมนะครับ ต่อครับ วันนี้มีหญิงตั้งครรภ์ที่ติดเชื้อที่ดูเหมือนอาการ
จะมีการสำรวจนะตอนนั้นสำรวจทุกหน่วยเลย ทั้งข้าราชการทั้ง
เบื้องต้นเนี่ยนะครับ ก็จะมี ผู้แสดงความประสงค์ แล้วก็มีที่มีความพร้อมด้วย
ครับสูงสุดนี่น่าจะเป็นสังขละบุรี170 จุด
สถานประกอบกิจการอื่นๆเนี่ยนะครับ ที่เราตีว่าเป็นกลับมาเป็นร้านอาหารเนี่ย ยังไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับ ถ้า